ยายแอบเบิ่งจิ้งจกเนาะค่ะ ยายเดินออกกำลังกายอยู่นี่ ยายได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บเนาะค่ะ อยู่ข้างรั้วนี่ ยายก็นึกว่าแม่นนก ยายว่า ห่วย สิมาขี้ใส่บ้านอีกบ่ ยายว่า ที่ไหนได้จิ้งจก นี่ค่ะ ยายถ่ายลอดฮั้วไปเด้อ คันไปข้างหน้าย้านเพิ่นตกใจ เพิ่นกินผึ้งโตบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวยายสิซูมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นู่น พู้น น่าจะเป็นผึ้งเนาะค่ะ โตบักใหญ่หนึ่งค่ะ นานแล้วเด้อค่ะ เนี่ยนี่ประมาณ 10 กว่านาทีล่ะ ยายแปลกใจว่าเสียงอีหยัง ที่ไหนได้ พุ้น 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 <laughs> พุ้น โอ้ เพิ่นก็กำลังอันนั้นก็ดิ้นสุดเนาะ สุดชีวิต อันนี้ก็สิพยายามกลืนเขาให้ได้เนาะค่ะ โอ้ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อย่าสิว่ายายใจดำเด้อค่ะเด้อ ระบบนิเวศเพิ่นเนาะค่ะ ยายสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผึ้งเนาะค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาเข้าไปใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะค่ะ มีปีกเนาะค่ะ น่าสิเป็นผึ้งหรือเป็นต่อนี่ล่ะเนาะค่ะ ปีกลาย เป็นลายๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เนี่ยจ้ะ เพิ่นก็โตใหญ่เอาการอยู่ค่ะ อ่ะ ซอมเบิ่งก่อนสิกินได้บ่ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ สิเวียนหัวแหน่ โน่น อยู่ข้างรั้วนี่ล่ะ คันยายสิเข้าไปถ่ายข้างในเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิตกใจ สิบ่ได้ภาพนี่ อ่ะ เอาลองเบิ่งสิกินได้บ่ ตุ๊บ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 อยู่เนาะ ยายจะว่าผู้ใดมาเคาะฝาบ้านนี่ มันเป็นหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เอาแผ่นอันนี้กั้น บังสายตาซื่อๆ ดอกจ้ะ นี่ ยายย่างออกกำลังกายเดินไปเดินมาว่าเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อันแมลงนั่นก็สิดิ้นเนาะค่ะ มันก็สิกระทบกับแผ่น อันนี้เขาเรียกแผ่นอีหยังดอกค่ะ แผ่นใสๆ สีเขียวนี่ค่ะ นี่ค่ะ มึง นั่น นั่น สะบัด สะบัด พยายามสะบัดเนาะ สิกินให้ได้เนาะค่ะ ผ่านบ่คะภาพนี่ เอาแล้วยายซูมมึงอีกเทื่อนึงไปถึงไสล่ะ โอ้ย ภาพแตกซ้ำ เข้าใกล้บ่ได้ นึงหันอัน บ่ได้อันคาบลึกปานนี้ดอกค่ะ อันนี้คือสิ นั่น นั่น เพิ่นสะบัด สะบัดใส่อันกำแพงเนาะค่ะเนาะ ให้เขาตาย นั่น โอ้ย บ่ค่ะ บ่ค่อยเด้อเพิ่น นั่น สะบัดใส่เขาตาย เพิ่นสิได้กลืนเนาะค่ะเนาะ ตราบใดที่เขาบ่ตาย เพิ่นก็กลืนเขาบ่ได้เด้อค่ะนี่ เอา สู้กันมึง อันขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายสิซอมเบิ่งเพิ่น เอาสัก 5 นาทีเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่ๆ จ๋า มาซอมเบิ่งนำกัน เป็นไดท้าว เป็นตาได้อิ่มท้องอยู่บ่มื้อนี้ คันกินตัวนี้อิ่มไปนอนได้เลยเด้อ อ้าว นิ่งละ ทางนั้นก็นิ่งละเนาะค่ะเนาะ ปีกก็เริ่มสิหายไปในปากเพิ่นละเนาะค่ะพุ้น ผ่านบ่น้อ ผ่านการเซ็นเซอร์บ่น้อ แต่ก็บ่เป็นตาน่าย้านปานใดดอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นคือสิบ่เซ็นเซอร์ภาพยายปานใดดอก ยัง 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 อันนั้นมึงเพิ่นสู้กันอยู่นั่น เพิ่นสู้กันอยู่นั่น เอาว่ากันไป ต่างคนก็ต่างอยากมีชีวิตรอดเนาะค่ะเนาะ เอาแค่นี้เนาะค่ะ บ่ขัดขวางเพิ่นดอก ระบบนิเวศของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ว่ากัน เอาแค่นี้เนาะค่ะ